สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุง
สวัสดี สบายดีเด้อพี่น้องวัสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาส้มทักทายสบายดี
น่าน่านะ
สบายดียามแลง น้องเนย มานั่งแบบนี้แสดงว่า
นี่ ข่าวดี
ได้รับข่าวดีพี่น้อง ได้รับข่าวดีเด้อมื้อนี้โชคดีสองสั้นสำหรับ น้องเนยแล้วก็ น้องนัชชา โชคดีสั้นที่หนึ่งก็คือ น้องเนย ได้ถั่วดินกับข้าวที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อหายายน้องเนยข้าวนั้นสี่กิโลเด้อ ข้าวจักกิโลน้องเนยบอกไปลุงไป
สี่กิโลก็มีสี่เม็ด
เม็ดละโลเลยบ่เนย
อันนี้เจ็ดกิโลสี่โล เอาไว้พัน อันนี้เด้สี่โล อันนี้เด้
สามอันนี้โลหนึ่งอันนี้สามโล
บ่แม่น ปลุงสิเข้าใจผิดแล้วล่ะ อันข้าวนั้น มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาสองร้อยเนาะซื้อถั่วดินน่ะสามโล แล้วก็ซื้อข้าวน่ะสี่โลให้ยายน้องเนยเนาะ แล้วก็ของพ่อน้องหลีดนะ อันผู้ใหญ่ใจดีอีก โอ้มาหาเทศอะไรลูกเทศอะไร
อืมจริงๆเราอยากหาอันนั้นเลย
ของยายน้องหลีดนะของคุณยาย
จริง
ของแม่ของคุณยายของแม่ทางเยอรมันซื้อ ก็ได้ซื้อเป็นข้าวให้สี่กิโลเนาะร้อยหนึ่งซื้อข้าวให้นะแล้วก็สิ
ร้อยหนึ่ง
เอาหมวกบ่ จ้ะ
ได้ไปอยู่ดอก
ไปอยู่ดอกอาลีพาขี่ก่อนไปรี ไปไปพาขี่ไป ไปไปพาขี่ซาเล้งค่ะ เอากับพาขี่ซาเล้งก็เดียววะ ตอนนี้ก็ขี่ซาเล้ง ไปซื้อปลากระป๋องให้พ่อน้องหลีดเนาะพอดีแม่ว่าให้ซื้อเป็นปลากระป๋องให้แล้วแล้วก็ข้าวข้าวนั้นร้อยหนึ่ง ปลากระป๋อง มามาปลากระป๋อง แล้วมื้อนั้นแหละตกอันนี้นี่แล้วก็เสียหลักเลย ดึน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  ไปลูกเออไปน้ำย่านบ่ เออย่านนะอาจจะไปซื้อขนมบ่ อามีเงินบ่ เออมี ราคาน้อยๆในหมู่บ้าน น้องเนยน้องนาซาบ่ได้มาเผาเที่ยง เพิ่นไปอยู่เที่ยงก็เลยบ่ได้มานำมื้อนี้มากันสามคน เดิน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 โอ้โหโหโหดีขึ้นนี่เลย ลงไป
มันเรามาเขียนหาผักขับขับขับ
<laughs> ไปไปซื้อมานี่ลงลงลงเออซื้อนมเนาะ
เดินนะแม่ลองตีเสียงเดินเลยฮะเดินเดิน
โอ้ยลองติดเบิ่ง เบิ่งสิลองติดเบิ่งห้ามหน่อยนี่มาลงมาลูกไปซื้อนมไปลงมา ให้แม่อุ้ม ตักโลรีดไปนี่ <laughs> ใช่ค่ะ ว่าเป็นหาสิบโลผู้ลีด
หาสิบเอ็ด
หาสิบเอ็ดผู้เนี่ยมาห้ามขึ้นเบิ่งดู
มาฮะผิดจริงเลย หมดถึง
ประมาณสิบเอ็ดโลแล้วมาห้ามก็ได้ จักโลมาห้ามน่ะ ปลากระป๋องอยู่ทางพูนคือว่า ปลากระป๋องปลากระป๋อง ห้ามสิเอาหยัง เอาหยังเนาะ มาพี่ลูกมาซื้อทางพี่ลูก ขาหน่อยหน่อย ปลากระป๋องป้องเขาได้ปลากระป๋อง
เงินบาทบ่
อันนี้
สามห้าบาท
เอาไป เลือกเองเพิ่นน้ำมันให้พอได้นี่ ถือสบู่ให้แล้วแน่จะก่อนบ่มีหอสบู่ชูโต ฮะ ให้พ่อน้องลีด ให้พ่อหน่อย แม่อายวะ ได้บ่ อ่ะน้ำมัน สบู่น้ำ เอาสบู่อยู่ทางพี่สบู่กันนกนกแก้วระวังชนเด้อครับ ใช้สบู่เราอยู่ทางใดพี่ เอาสีนี่แหละ หอมดีรับกลิ่นดี
สีชมพูกับหอม
เอารสเอาสีอะไรก็ได้สีชมพูก็ได้
อ่ะสีเหลืองตัวแกเลย
อืม อืมอืมอายอายอยากจับเบิ่ง มาม่าน้ำ โอ้โอ้ไข่ก็ได้นิด ไข่จักสิบหน่วยนี่ เอามาม่าน้ำ
เอาจะส่ง
เอาจักแปดห่อก็ได้ให้เรา ก็เหลือเงินไว้ให้เรานำ ถ้ามันสิเหลือ แล้วไล่เบิ่งก่อนว่าเท่าใด มาพี่ลูก จังนั้นเลย อืมเอาไว้ ไปพี่ฮัม กินนมบ่ลูก กินนมบ่
ฮักฮักกันสิข้อ
หากับมานปูก็ได้พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้วันไปใส่เบ็ดว่ะโอ้ก็สิคำ
อ๋อ ปูกฮักมาบักฮามเลย
อืม
อืม
พอน้องมดเอาอัน ได้
เกิดมาพัดแต่นะสบายดีพี่น้อง
เออ โดยโดยโดยสบายดี
เดี๋ยวปั้นกันล่าพัดเกิดมาได้หมู
อืมพี่น้องเอ้ยสิ้นหมูป่า
ที่หมูป่า
ปูหักเราหมานมื้อนี้
โดยกับปูกับปั้นในลุงพลังแน่แล้วก็
เออ
ลุงส่วนอันพวันปั้น
สบายดีป่าลุง
แล้วก็อาเทนปั้นกินผลน้อยไม้ปีเกิดมาอายุสามสามสิบจนหอดสี่สิบเอ็ด
อืม ครั้งแรกเนาะ
โดยโดยมันก็แปดคนเลยนะ
ว้าว มีภายในเนาะ
โมเสกเก่งแฮะยอมรับที่มือปืนโอ้โหโหดแฮะ
อ๋อ สุดยอด <laughs>
โดไปไกลๆนะสำนึกบริกินน้ำโป้มาสนามยังบ่เข้า
อืม
มันจะไม่เล่นคืน
อืม มีตัวเดียวบ่
แม่ข้าวขาในแบบอัน
มีตัวเดียว
อันข้าวขาในแบบโซนมาอันนี้นะ
บ่เลยมาแต่คือมันพาอันน่ะลุงก็ หากระลงเมื่อไหนกินเหล้ากินยังกินซุ่มกันหากระเมื่อย
อืม เออ หากับเมื่อเนาะ
โดยรอบว่างานรอบรอบสี่สิบเอ็ดปีกูก็สี่สิบเอ็ด
อืม
เดี๋ยวอ้าจะดีไม่แห้งไปเจ้าพ่อที่เมื่อบ้านอาเทนได้เนี่ย
หมูน่ะ
เดี๋ยวบ้านอาเทนก่อนเด้อ
แบ่งให้นาเทศน้ำบ่
โดยโดยเบิดหาหกคนพอได้อันว่าง่ายว่า กินกินไม้ปีมันเนาะโดยโดย
ให้มีหน่อยไปซื้อขนม โดย
ก่อนอื่นลาเด้อปลาลุงเด้อจะมาบ้านอาเทนนี่ก่อนเด้อเด้อเด้อจะว่าวันนั้นว่าง่ายว่า
โดยโดยไปบู
เกิดมาก็บ่เคยเห็นปู่ผู้ไปนี่กัน เขามาสวดได้มื้อเช้านี่นะจะว่ายาลานลงมา
แม่นขอบใจหลาย
แปดคนพุ่นน่ะ
ปรับมานเนาะไปนะโอ้ยสิได้อยู่บ่ทีมงานสร้างว่ะ
ลงมาวัน อ๋อจะไปโหนะพอดีสองชั่วโมง
อืม
โหไล่ดอนนั่นดอนนี่เพราะมันสิมาน่ะ
อืม
จะว่าเอ่อนะ หมอกเพลงคลิปจะว่าพักกะโหไปได้แต่ค่าโค้งออกจากคำบูรีไปขายเลย
เออหมูป่าเนาะ
โดยโดย
เลยมานมาน
โดยโดยโดยบ้านลาเด้อไปลุงเอ้ยบาทเลย
ขอบใจอะไร เลย
เดี๋ยวบ้านอาเทศก่อน
อืม เออก็ลูกชายเพิ่น ใส่ละ
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เปิดกล้องเทื่อได้ เปิดกล้องเทื่อได้กับพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกเดือนเมื่อกี้เดี๋ยวมาห้ามน้อยวนแน่เพิ่งห้ากระตื่นนอนก็เลยยังแอบแม่แน่จักหน่อย อันนี้ก็น้องเนยน้องดีดน้องนัชชาคือเขาว่าแหละได้รับข่าวดีเนาะ ข่าวดีแม่ทางเยอรมันฝากเงินมาให้เมื่อวานนี้ นี่บ่ดาวเพิ่นไปเอาเมื่อวานนี้ มื้อนี้จังได้หายได้ปะลุงเอ้ย ว่านนี่ก็จนมืดจนค่ำ หาเงินให้เอื้อลูก หาเงินให้เอื้อเด้อ
เออ
บ่แม่นขนมอะนะบ่แม่นขนมไข่ลูกไข่ นะไข่
เออไข่บะฮัมก็มีไข่บะฮัมก็มี
เด้นี่ของมาหามเด้นี่ของมาหามนี่มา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 จินจิน
เออ
อะหยัง
เออ
ไข่นะ
เออ
เออเดี๋ยวไอ้เนยขึ้นไปถอดให้กินเด้อ ถ่ายจังหน่อยเด้อไข่ดิบ กินมาได้ไข่ดิบบ่ได้เออนะชากินหยังนะ
มันกินน้ำดอกมันดื้อนะ
ยังเข้ามาอีกนิด
เออ
เออมาอยากกินตัวนี้ เอา
เออ
เอา
เออ
ไหน
เออ
เออมันเบอร์แล้ว
อ้าวพัง
เอาเงินให้เอื้อยก่อนลูกเอาเงินให้เอื้อยก่อน
เออเออ
เอารถเอารถสามารถอยากได้ก็เอามา หัวซักลงใช่เนาะ อ่ะ ไม่ใช่มาอยากได้ตัวไหน
เออ
กินตัวนี้
เออ
นี่
เออ
นี่บ่เอาหลอดบ่
เออ เออ เออ
เอาจิ้มตัวนี้ มาแม่จิ้มให้มา
เออ
จิ้มเองบ่ อ่ะ
เออ
ให้น้องลีละสามร้อยบาทเป็นฝากมาให้ สารในจักหน่อยด้วยพี่น้องเลย <laughs> เพื่อจะได้เอาเงินให้อ่าน้องลีสามร้อย
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้า ให้แม่อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า
จ้า
อืมได้รับแล้ว
ได้หับแล้ว อ่ะ น้องเนยสามร้อย
ขอบคุณแม่ด้วยจ้าให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งด้วยจ้า
จ้า สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยกว่าเก่าเดี๋ยว อ่าน้องนัชชา ได้รับแล้ว
ขอบคุณแม่หลายๆจ้า
อืม ส่วนนี้ที่มันเหลือนี่ของท่านว่ากับแม่ย่าเนาะจ้ะ แล้วก็ ของพ่อน้องหลีดนะซื้อ ไปนะสามร้อยสามร้อยบาทเนาะ แล้วก็ ยังเหลืออยู่ข้าวสารร้อยหนึ่งพอดีเป็นสี่เหลืออยู่ร้อยหนึ่งเนาะของพ่อน้องหลีดเป็นเงินสดเหลืออยู่ร้อยหนึ่งเด้อ รายละเอียด นะครับแล้วอาท่านว่าจับ
นี
เรามาหากับแม่ย่าเด้อนี่เด้อ
่
เรามาหากับแม่ย่าเด้อ
อืม
ขอบคุณครับด้วยยังขอบคุณครับก่อน ไม่ได้กิน อารมณ์บ่อยากดีแน่พ่อลูกเลย น่าก็ตื่นนอนอารมณ์บ่ดี
ลุกได้ไหม
ไปหับไปเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆที
เออต้นเทียงดูบ่
ซอยเหลือครอบครัวเฮามาตลอดเนาะให้รางวัลเด็กน้อยมาตลอด
ฮะ ไหนนะ บ่ ต้นเทียง
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
นอนต้นเที่ยง
ฝากให้น้องเนยน้องอาชาน้องลีนน่ะตลอดเลยเพิ่นซอยเหลือมา ขอบคุณที่บ่ทิมบ่ปาเนาะขอบคุณที่ให้ น้องเนยก็ประหยัดใส่เอาเด้อ น้องอาชาคือกัน มาหาหน่อยเด้อจ้ะ หาหน่อยก็ประหยัดเด้อเบิ่งลูกกินนะ ปันให้เอื้อยกินน้ำ กินบ่เบิดดอกมาให้เอื้อยกินน้ำมาจอกมา จอกมาซะสิจอกก็ใส่เม็ดอันนี้เบิดเลย
อ่ะ
วันเราจะไปซื้อเอาไหมวันเราจะไปซื้อกิน
อืม
เอาไว้ทำไม
มาซะ กินยังเดี๋ยวนี้ อืมฟัง
กินบักพร้าว
ไม่ว่าเงินกินก่อน อืม เมื่อเมื่อกินไง
ฟังกัน
เบิ้งที่ปั้นให้นะเอาเออกินนะ
สามสี่คน เอาให้มันหมดเลยเอาให้มัน
เอาไปเลยไปเลย
นี่
มันจะใส่น้ำ
เอาพอแล้วนี่
เดี๋ยว
ไปเลยไปซื้อเอาใหม่พี่น้องซื้อมาสำนี้
น่ะไปเลยไปเอา
ไม่ได้ให้เขาไปซื้อเองบ่ฮู้ว่าเขาอยากกินหยังเนาะ
ก็วางเหรอวะ เกี่ยวกับตัวอะไรเหรอวะ
จอกน้ำในเข้ากัน
เออ
มันของดีเขา จอกช่าง อืม
เออ
เบิ่งเบิ่งมาไปล้างให้ก่อนเด้อ อืมข้าง เอามันกินก่อนแค่พาไม่ได้ค่ะ เอ้ารอมัน รอพอน้องดีดกับ อัน
ได้ตรงนี้
ได้น้องเนยสิมาเอาบ่เอาบ่มาเอาน้องเนยกินผู้เดียวเลยน้องเนย เอออาจารย์ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้พอกันใหม่เด้
สบายดีป่าลุง
อ รอรุ่นว่าเพิ่นสิมาเอาบ่แต่ตอนนี้ก็ไปบอกแล้วไปบอกให้หูแล้ว
ป่าลุง